ไปเป็นพระ ไปถือธรรมะธรรมโม
โอ้โหจะให้พระองค์บวช
จงตัดโนนตัดนี่ จงตัดโลกีวิสัย
ทำไม
ตัณหาที่ห้อย ตัดให้หาย
ฮะ
ตัดที่มันคล้ายนิ้วโป
โอ้โห
ฮะ มึงว่าอะไรกู
ฮะ
บังอาจ หาว่าลูกพี่เรานิ้วโป้ง
โอ้
ลูกพี่เรานิ้วก้อยก็หรูแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเถอะมึงไม่ได้อยู่ข้างกูเลย
ปากดีจริงๆใครหยิบไอ้นี่ไปทิ้งสิ
อีนี่
ตัณหาที่ห้อยตัดให้หาย ตัดที่มันคล้ายนิ้วโป
โอ้โห
จงตัดตัณหา ลาบวช จงตัดที่ขวด ลิโพ
โอ้โห
โอ้ ทำบทด้วย
ดีมาก อีนี่
ของชายาเก็บก่อนเดี๋ยวไปต่อ
ครับเจ้าของรถอีซูซุยังรอลูกกุญแจอยู่หลังเวทีนะครับใครเก็บได้มาคืนด้วยนะครับ
อีซูซุ
อ้าว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
คนละกรแล้ว
ไหม ผ่านร้องมาเลย ว่ามาจะว่าอะไรว่ามา
กูมีของไว้สัมผัส
อย่ายอม
เดี๋ยวก่อนอีนี่ มึงกินน้ำลายแม่ประยูนเข้ามาหรือเปล่า
แน่นอนฉันนี่ลูกศิษย์แม่ประยูน
น้อย ได้มาสาธุพอหวังมาเข้าสิงลูกด้วยเถอะ
สู้เขาอย่ายอมแพ้
ใช่
มาว่ามา
ว่าอะไรนะ
จะตัด
ว่าซะเออเลอร์ไปเลย
กูมีของไว้สัมผัส จะให้กูตัดเสียให้เกลี้ยง
ตัดไปเลย
กูมีอยู่แค่พอเพียง
อันแน่
ฮะ
อุตส่าห์เลี้ยงมาจนโต นี่มันเป็นของ ของกู
เออรู้
ที่มีอยู่สัมผัส
แน่นอน
แม้มึงจะไล่กูไปวัด แล้วให้กูตัด องโด
โอ้โห
บทนี้ไม่ต้องทำเขาก็รู้แล้ว
รู้แน่
กลัวคนไม่รู้ว่าตัดไอ้นี่
มาด่าสวดอวดตน
มาอีกแล้ว
ดูแล้วไม่พ้น ตัณหา
มึงอย่าจ้องห้อง ทำพองกา เลยวะอีปาทงโก
อย่าอวดกล้าบ้ายศ
เอาจิ้มอีกแล้ว
จิ้มกูเดี๋ยว
โอ้
เลยเจ้าโอรสคชสิงห์
กูอยากจะตบผู้หญิง
มา
ตบให้มันกลิ้งโคโล
ก็
อย่ายอม
เอ๊ะเจ้ากษัตริย์แม่ช่างบัดซบ ก็ลองมาตบดูสิ
ท้า
เดี๋ยวแม่จะจับหัวยี่
ฮะ
ให้พวกสตร
ได้เลยีน้อง
มันโย จะจับหัวเอาไปขนีบ เอาไว้ที่กลีบส้มโอ
โอ้โห
โอ้โห โอ้
ดีมาก
เจ็บ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเสียงหน่อยสิคะ
น้อง
โอ้
ถ้าร้องส้มเช้งกูจะไม่เคืองเลย
ยังไงพระองค์
อ่ะ
อย่ายอมพระองค์
เอาอย่า
มึงจะเอาหัวกูไปขนีบ
ยังไม่จบ
ไม่จบ
อย่ายอมอย่ายอม
กูจะยอมได้ไงล่ะมันขอเสียงขนาดนี้
เขาจะหนีบที่กีบส้มโอยังไม่ยอมแพ้เขาอีกเหรอ
ช่างมัน
งั้นร้องด่ามันอีก
อ่ะมา
มึงจะเอาหัวกูไปขนีบ
ว่ามาพะหวัง
แล้วเอาไปบีบเสียจนแบน
เออ
น้อยจะเอาหน้าหรือนางแอน มึงนี่แสนจะโล
ทำไม
มึงจะเอาแค่หัว
เออเอาแค่นั้นแหละ
ไปเป็นผัวมึงให้ได้ มึงอยากได้หัวกูก็จะให้ แล้วกูจะไม่โมโห แต่หัวของกูไม่ธรรมดา
มา
ใหญ่กว่าปลาชะโด
โอ้โห
ว้า
พ่อพันตัวละ20 กว่าโล หัวจะ
ปากดีนักนะ
เสร็จแน่
มานี่ปากดีนักฉันจะสั่งสอนเอง
สู้ไม่ได้ตบซะแล้ว
อย่ายอมพระองค์
ใส่นะ
เนี่ยทำนองเดียวกันเลยกับแม่ประยูนพอสู้ไม่ได้ตบ กล้าตบหน้าเราเหรอฮะ แม้แต่องค์บิดาฟ้าลั่นเลี้ยงดูเรามายังไม่เคยมาตบมาตีเลย
ใช่แล้ว
ยังถือดียังไงว่ามาตบหน้าเราเขาจะสิงอะฮะ นางชุลีพร แค่มายืนลอยหน้าลอยตาเถียงเราเนี่ยมันก็มากเกินไปแล้ว นี่มึงกล้าดีเหรอ กล้าลงไม้ลงมือเลยเหรอ
กรุณาพากเสียงในฟิล์มด้วยครับ ขี้เกียจไปให้พันธมิตรพาก
เรายืนพูดกับท่านอยู่นะอีชุ
นี่ เรียกฉันอีชู เรียกให้มันดีหน่อยแหมชื่อฉันนะพ่อแม่ฉันตั้งมาให้ดีๆฉันชื่อชุลีพรอย่ะ ยังกระชื่อตัวเองงามนักนะนะนะ ไอ้คด
อุ้ย เอ้ย
ความลับพระองค์แตก
ใช่
มันรู้พระองค์คด
รู้ได้ยังไงว่าคด
พระองค์คดซ้ายด้วย
โอ้โห
นี่นิ้วคดนิ้วคดนิ้วคด
อ๋อ
เรียกมันเต็มๆหน่อยโคชสิงห์
อ่ะก็เรียกฉันเต็มๆสิชุลีพรน่ะ
บังอาจนะกล้าตบหน้าเรา
ทำไม
ได้ทำให้เราเจ็บเองก็ต้องได้อายว่าชุลีพร
พระองค์จะทำอะไรพะยะค่ะ โอ้โห โอ้โห
ไอ้นี่
โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้
เฮ้ย
เอา
ลูกพี่มึงโดนลูกพี่กูจูบไฟช็อตไปแล้ว
ใช่
ทำไม
เมาไป
ผีอะไรใครทำล่ะ ทำเข้าไปเองสิ
ไม่ได้พระองค์
กูอีกแล้วเหรอ
คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ นอกจากพระองค์คนเดียวเท่านั้น
อึ๋ง
โอ้โหเขาคิดจะอุ้มเลยแหละนะ
อึ๋งอึ๋ง วันนี้จะเอาให้อยู่อุ๊บอุ๊บฮึบฮึบ
ไหว
ฮึ
ไหม
บโอ้
พระองค์พระองค์เหมารถแท็กซี่ไปเลยดีกว่า เขาคิดจะมีเมียเขาต้องอุ้ม
เอายังไม่เสร็จอีก ไปไม่ได้
เอา ขาลากเลยพระองค์
ยืนไม่ได้อ่ะ
อายเขาไหมเนี่ยจะมีเมียอุ้มไม่ได้เนี่ยอายเขาไหมเนี่ย
วันนี้ไกลหน่อยนะวันนี้
มีการมานั่งแล้วบอกไม่ไหวว่ากู ไม่เคยไหวเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำยังไงจะอุ้มเข้าห้องกันได้เนี่ยพระองค์ก็อุ้มไม่ไหวแล้ว
จะทำอะไรคะ
มานี่
หมุนสิคะต้องหมุนค่ะ
นี่ ลาวดอฟเกี่ยวครึ่ง
ฮึบโอ้
ว้าย เฮ้ย
ไปด้วย
ฮึบโอ้โห
ใครเป็นผัวเป็นเมียกันแน่
ดูสิ น้องเราเอารูปร่างดีๆไปหมดเอาขี้ไว้ให้เรา
พวกกูก็หลูแล้วพวกมึงอะ
แหมปากดีจริงๆเลย
เอายังไงเพื่อนจะเอาพันธมิตรหรือนบก
พิพาท
เสื้อแดงกับเสื้อเหลืองเขายืนอยู่เนี่ย
รัว
โอ้โห
เจ็บไหม
ทำไม
Slow motion ครับ ตุ๊ด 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 อีตุ๊ด ตุ๊ดเฮ้ยเลย
จะไปไหน
ถอยเกียร์หลัง
ลัวค่ะ
โอ้โห หมด
อ้าว มึงปล่อยกูทำไม
ลืมตัว
เอาใหม่กูเป็นอัมพาตมาใครรับผิดชอบเนี่ย
เดี๋ยวโปให้20
ระวังตัวนะเพื่อนสาว